And now it feels like we just can't stop anymore. Even if we try, we're not changing the world, we're making it right. Whatever you want.
เดี๋ยววันนี้อยู่ผมนะเคนนะผม วันนี้เราอยู่กับเกม Roblox นะครับ Roblox Water นะครับ Water Park เราจะลงช่อนี้กันเย็ดไป โอ้ทำไมไม่มีเสียงวะโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ๋อน้ำหมด อ๋อ เมื่อกี้มันติดบั๊กนะครับ อันนี้มันไม่มี แล้วก็ลงไปเลย เย็ดแม่งอ๋อ มาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอชิป โอ้ยโอ้ยโอ้อืมอืมอืมมีคนอยู่มากมาย เอี้ยนี่ได้ละ อืม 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 โอเค อ๋อ ลืมลืมป้าครับ ขอที่นอนหน่อยดิป้าบอกว่าไอ้ควายเอ้ย ไม่มีที่นอนให้มึงหรอก อ่า ป้าด่าเรา ไปโดดน้ำมันดีกว่า เดี๋ยวเราเขาขึ้นอันนู้นกันน่ะ เอ้ย เอ้ย อีในนี้มีคนแคสเกมอยู่แน่เลยอะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแง่เปิบอ่าเออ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 ผมยังไม่ได้แต่งตัวเลยอะ and the tide เออเออเออขึ้นไปแต่เบา นั่นไง เจออีกแล้วครับผม บ่อยครั้งมากที่เป็นอย่างนี้ เนี่ยอะไรเราจะฆ่าตัว ส้นตายนะผมเราฆ่าตัวส้นตายแล้ว แล้วก็มาตรงนี้ตรงไหน วะ โอ้โห ไป มามามาแล้วก็เอานึกว่ามันจะตก ไอ้พ่อค้าเวน เข้ามาเลยครับ ไม่ต้องสนใจพ่อค้ามัน อ้าวมืดแล้วเราก็โดดน้ำดิเย่ ว่าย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 แล้วก็ตูด นี่ แล้วก็เปิด ตรงนี้มันติดบั๊กบ่อยมากเลยอะ เอา เอ้ยเอ้ยเกือบเกือบเกือบ โอ้โหเนี่ย อือหือถ้าสวนน้ำขั้นอะไรแบบนี้นะ เด็กมีโอกาสตกนะเนี่ยโอ้ ติดบั๊กเหมือนกัน What the shit นะครับผม โอ้ตรงนี้มีโอกาสติดบั๊กสูงที่สุดเลยนะครับผม ก็ว่าได้อืม นี่มันสวนน้ำดิสนีย์แลนด์ ถ้าดิ่งลงไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ครับเราจะสัมผัสบรรยากาศ เอา ก็ มันโดดน้ำจริงๆอ่ะอืม แต่ถ้าได้โดดน้ำจริงๆก็สบายกว่า นี่สวนน้ำที่ไหนว่าใหญ่ชิบหาย อ๋อมีประตูผ่านแล้วเดี๋ยวนี้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันแต่งเสื้อได้ อืม อืม โอเค นี่แหละ Adidas ก็ เสร็จละ เราลงตา ไม่ใช่ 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 อะ โอเค โดดน้ำกันดีกว่า one two four อืม โอ้ยโอ้ยชิบหายร่วง นี่ <coughs> คือการล่วงเย็ด เปียดนะครับอืม ตึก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  เฮ้ยสวัสดีลุง ไอ้ลุงลุงลุงทำอะไรวะ เอ้ยเดี๋ยว เกมนี้โซฟานั่งได้ด้วยผมจำได้ แต่ติดบั๊กบ่อยอ่ะ คุยเชี่ยเลยกัน เคยนั่งอยู่อะ เคยนั่งเนี่ย แล้วผมจะนั่งให้ดูว่าเกมหนึ่งจำไม่ได้แล้วเกมอะไร เพลย์ มาเดินน้ำเลย จะเดินขึ้นไปตรงนั้นทำไมก็แค่เนี้ย เย้ เราจะไปพร้อมกันเลยเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้นี่สวนน้ำที่ไหนวะ ระวังติด อืม ชัดเลย ชัดเลยชัดเลย ชัดเลย อ๋อมันโดดบนน้ำได้ด้วยเหรอโดดโดดโดด อ๋ออ๋ออ๋อ นี่คือสเต็ปเกนเจียนนะ โป๊ะนอนอ๋อ แคปชั่นนี้แคปชั่นแคปชั่น แคปชั่นอ๋อ เดี๋ยวละ เดี๋ยวไปแคปชั่นต่อไม่ได้มีแค่นี้ แคปชั่นแคปชั่นแคปชั่นอ๋อ ได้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  อ่าแคปชั่น แน่แคปชั่นแคปชั่น โป๊ะเรียบร้อยครับ เอาขึ้นเป็นโปรไฟล์หน่อย ไปต่อเลยอะไรกัดขากลัว ไปไป เย่ ไปอันนั้นเรายังไม่ได้เล่นเลย ไปไงอะ ให้ฉัน อ๋อ อันนี้มัน บักอยู่วะ เออติดตลอดชีวิตบัก บักตลอดชีวิตครับผม อืม โย โยไอ้ไอ้ลุง เดี๋ยวผมไปเล่นสวนน้ำตอนนี้แล้วก็ไปละ อืม เดี๋ยวเจอกัน part หน้าดีกว่า เยอะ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 เพราะว่าเรายังไม่ได้เลื่อนอันสุดท้ายเลย อันที่สองก็ยังเลื่อนไม่จบเลยครับ เดี๋ยวเลื่อนอันที่สองวันสุดท้ายจบก่อน ไป โดโดดีโดดีโดโดโดดีโดดีโดโดโดดีโดโดโด อันนี้นะ โมอะไรนะเม เข้าไปเถอะนี่ นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวอันที่สองก่อน ป๊าบ อ๋ออ๋อนี่ก็สร้างใหม่ว่ะ โอ้โห นี่มันลังดิสนีย์แลนด์ อ๋ออย่างโหด โอ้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 ยอุ้ยเปียะ นี่ก็คืออันที่สองนะครับ ต่อไปอันที่สามนะครับผม บันไดอยู่ไหนวะอ๋อนั่น สเต็ปใหม่ครับผมวิ่งบนน้ำ ไปไป ไปเว้ยหมูเฮา ไม่จึบ ต่อไปที่สามนะครับผม อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยน่าเสียวจัง ปุ๊บโอ้โหย นี่นับแบบ โอ้โอ้โอ้ยจะมีสวนน้ำจริงแบบนี้ไหม โอ้ยเอ้ย นี่ก็คืออันที่สาม นะครับผม อ่าเออ วันนี้ก็ ขอลาไปก่อน นะผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย
And now it feels like we just can't stop anymore. Even if we try, we're not changing the world, we're making it right. Whatever you want.